ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พบกันเช่นเคยนะครับรักเกียรติฟาร์มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูนะครับ เจ้าสอนรามครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับ วันนี้ก็ได้ พามาหาเนื้อคู่นะครับผม ดูครับดู
เอาเลย
วันนี้ครับพบกับ หมอกบครับ วันนี้เสียนงเจเคเกษตรฟาร์มติดภารกิจครับก็เลย ให้เสียกบมาทำภารกิจแทนครับวันนี้ ดูครับดู ได้กลิ่นนะครับได้กลิ่น อาการเป็นสัตว์ของ วัวนะครับ เพศเมียนะครับ จึงทำให้สอนรามของเรานี่อาการนี่แบบ อยู่ไม่นิ่งครับอยู่ไม่เป็น นั่นครับมาแล้วครับมาแล้วส่งเสียงร้องแล้ว เดี๋ยว เนื้อคู่กำลังเดินทางมาครับ
มาเลย เอ๊ะ เปิดซิงอยู่แล้วครับ
ครับมาแล้วครับมาแล้ว วันนี้ครับเป็นสัตว์ชัดเจนครับตัวนี้ครับเดินมาเลยครับเดินมาเลย โอ้ครับเนื้อคู่มาแล้วครับ
ยก
แตรมาแตรด้วยนี่
เอ็มมืออาชีพเนาะ
ครับ เอ๊ะ นะครับ
แซมนึกไกลอยู่
ช่วงเลย
ไป
นิ่งเลยนะ
อ๋อ ป่ะเฮ้ยแบบแจนิ่งเฮ้ยป่ะ ตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับ ลูกผสมครับนี่แม่สาวครับ
เอาเลย
ไป
อาการเป็นสัตว์ครับนี่ครับนิ่งครับชัดเจนครับ พร้อมผสมนะครับพี่น้อง ยังครับยังครับยัง